สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับออยแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ ลูกค้าที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะออยจะพาน้องคันนี้ค่ะ เป็นโตโยต้านะคะ ลูกค้า ก่อนที่จะไปชมรถสวยๆฝากที่ตั้งร้านไว้นิดนึงร้านของเราตั้งอยู่ระหว่างคูขวาเลียบวารีหนองจอก ตรงข้ามกับ ร้านขนมจีนหน้าภูเก็ตนะคะ ลูกค้าห่างไปอีก สอง กิโลเมตรเท่านั้นจะพบกับสำนักงานเขตหนองจอกบิ๊กซีหนองจอกแมคโครหนองจอกนะคะลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้ออยจะมาเปิดตัวกันที่เจ้าคันนี้เลย เป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ V Sigma โฟร์ คันนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะคะ ลูกค้า อ่า ยังไม่พอมาพร้อมกระจังหน้า สาม ชั้นแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้ากระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า ช่องรับลมตัดกับสีขาวสีตัวรถนะคะ เป็นสีดำเนาะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า ในส่วนของไฟนะคะได้เป็นแบบเขาเรียกว่า Bi-Beam นะคะ แบบ LED นะคะ ลูกค้ามาให้แล้วด้วยนะคะ ในตัวเลย คันนี้มาพร้อมกับล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นขอบ สิบแปด นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ได้เป็นสีขาว มีไฟเลี้ยวในในตัวเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านในกันบ้างดีกว่า ด้านในเขานะคะ คันนี้จะได้เป็น ระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งคันเลยเนาะ มาพร้อมกับออปชั่นนะคะ จัดเต็มมากๆเลยค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย พวงมาลัย แบบพวงมาลัยนะคะ จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ อ่า คันนี้นะคะ เบาะหนังจะบอกว่าได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ คันนี้กล้องถอยหลังพร้อมประตูหลังเขาเป็นแบบว่าไฟฟ้าด้วย คันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นไฟฟ้ารอบคันแน่นอน ปูพรมนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ ในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่า ห้องโดยสารจะได้เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะลูกค้า คันนี้จะเป็นรถครอบครัวแบบอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะคะ จะบอกว่าสวยมากๆเลย ใครได้ไปเป็นเจ้าของนี่ถือว่าคุ้มมากนะคะ แอร์นะคะ เย็นเจี๊ยบคันนี้ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยได้เป็น Sigma โฟร์ นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ในส่วนของอฝาประตูด้านหลังนะคะ แตะแค่ครั้งเดียวนะคะ ลูกค้า ดีดขึ้นเลยนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เบาะนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้สามารถพับเก็บได้ พับขึ้นได้นะคะ ลูกค้า ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไว้ขนของเนาะ อย่างเราจะไปเที่ยวอะไรเงี้ย แคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ขนของเข้าไปได้นะคะ ใส่จักรยานได้สองคันเลยนะคะ คันนี้ อ่า แผ่นเพจก็ยังอยู่ สครับเพจก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นสีขาวสีเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่ารถร้านเราเนี่ยขอการันตีอย่างหนึ่งนะคะ ร้านเราไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน เป็นไมล์แท้แน่นอนไม่กับไมล์กอมใหม่นะคะ เดี๋ยวออยมาเปิดในส่วนของด้านฝากระโปรงให้ดูดีกว่า ในส่วนของฝากระโปรงนะคะออยจะมาเปิดให้ดูเนาะ ขออนุญาตนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องดีเซล แผ่นเพจแผ่นมอกยังอยู่ให้ครบเลยน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มแน่นอนนะคะลูกค้าก่อนออกไปนะคะก่อนที่เราจะส่งมอบเราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลว ทำให้ทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องน้ำมันเครื่องหรืออะไรนะต่างๆนะคะ คานหน้าก็ยังอยู่นะคะไม่มีการถอดมาอ่ะยังอยู่เอาใหม่นะ คานหน้าไม่มีการถอดมาทำสีแต่อย่างใดนะคะไม่มีรอยเอ่อแงะงัดนะคะลูกค้าแผ่นเพจแผ่นมอกอ แล้วก็ เมคอาร์ตกลมๆเรียงสวยเลยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆเลยค่ะลูกค้ากับราคาได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อกับราคาไม่ถึงล้านนะคะลูกค้าคันนี้เอาไปเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเบามากๆเลยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทใครที่สนใจรีบเลยค่ะ